สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วนะคะ <coughs> สำหรับการอ่านไพ่แบบ Celtic Cross ถามว่าจริงๆ แล้วคนเราต้องอ่านเยอะกันขนาดนี้ไหมแบบเต็มดวงขนาดนี้ไหมในความเป็นจริงไม่ได้อ่านกันขนาดนี้หรอกค่ะ เพียงแต่ว่าถ้าเวลาสอนต้องสอนให้อ่านได้แบบทุกอย่างอะไรประมาณนี้เป็นเพราะว่า Celtic Cross เขาซ้อนทุกอย่างได้บนบนผังเดียวนะคะ เอาทีนี้เราก็มาถึงในเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพกันในสุขภาพนะคะ การวางไพ่แบบ Celtic Cross เนี่ย ก็ สามารถนำเรื่องสุขภาพทับเข้ามาได้เลย การอ่านก็จะเป็นในลักษณะตรงที่ว่าตำแหน่งที่หนึ่งศีรษะ ตำแหน่งที่สองคอ ตำแหน่งที่สามบ่าไหล่ แขนสองข้าง ตำแหน่งที่สี่นะคะจะเป็นบริเวณทรวงอกหรือกล้ามเนื้ออก ตำแหน่งที่ห้ากระดูกสันหลัง ตำแหน่งที่หกลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ ถุงน้ำดี ตำแหน่งที่เจ็ดตับ ไต กระเพาะปัสสาวะ ตำแหน่งที่แปด ระบบการเจริญพันธุ์นะคะจะเป็นในลักษณะ บริเวณอวัยวะเพศชายหญิงนะคะ ก็คือเรียกง่ายๆแบบเหมือนกับว่ามดลูกเป็นยังไง การ ผลิตสเปิร์มเป็นยังไงในฝ่ายชายอะไรประเภทอย่างนั้น ตำแหน่งที่เก้าระบบเลือด แล้วก็น้ำหนักตัว ตำแหน่งที่สิบก็เข่าข้อเท้านิ้วเท้า <coughs> ทีนี้การอ่าน ตำแหน่งที่หนึ่งได้หกไม้ก็แสดงว่าเออไม่ได้มีปัญหาอะไร ถ้าเวลาอ่านตำแหน่งสุขภาพเนี่ยนะคะ เราจะดูที่ตำแหน่งใดที่มีปัญหามากกว่า <coughs> เรามองดูนะคะ ตำแหน่งที่มีปัญหาคืออะไรคะ ตำแหน่งที่สาม ตำแหน่งบ่าไหล่แขนสองข้าง นั่นก็คือหมายถึงว่าเจ้าชะตาตำแหน่งบริเวณบ่าไหล่แขนสองข้างมือสองข้างเนี่ยอาจจะมีความเครียดนะคะ อันเนื่องมาจากตรงที่ว่าอาจจะทำงานพิมพ์งานอะไรเยอะ แล้วเรามาดูนะคะตำแหน่งถัดมาเป็นตำแหน่งบริเวณกล้ามเนื้ออกหรือแผงอกเนี่ย หรือตำแหน่งทรวงอก <coughs> ปรากฏว่าเขาได้ Devil Devil เนี่ยมันเป็นไพ่ของการทำงานหนักนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าตำแหน่งนี้มีปัญหาตำแหน่งนี้มีปัญหาส่วนมากจะออฟฟิศซินโดรมแล้วตอนที่ครูอ่านให้เขาเนี่ยครูบอกว่าออฟฟิศซินโดรมใช่ไหมเนี่ยเขาก็บอกว่าใช่ คือต้องบอกว่าถ้าเวลาเราดูว่าเขาจะเป็นออฟฟิศซินโดรมหรือเปล่านะ ถ้าตำแหน่งสาม สี่ ห้า ถ้า สองในสามใบมันขึ้นไพ่ไม่ดีส่วนมากจะเป็นออฟฟิศซินโดรมเพราะว่าคนสมัยนี้ทำงานหน้าคอมพิวเตอร์กันเยอะนะคะ อันนี้ตำแหน่งหลังของเขาเนี่ย จะเป็น The World ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่จะเห็นว่าบ่ากับแผงอกเนี่ยเป็น คือจริงๆ บางคนอาจจะคิดว่าไม่เกี่ยวกัน ต้องดูนะคะว่าคอนะคะบ่าหลังไหล่เนี่ย แล้วบริเวณกล้ามเนื้ออกมันติดกัน ถ้าบางทีคนเราบางทีแบบพิมพ์งานเยอะอะไรเยอะเนี่ยเราจะเจ็บบ่าไหล่มาก บางทีร้าวลงแขน แล้วก็มาเจ็บบริเวณกล้ามเนื้ออกด้วย เป็นเพราะว่ากล้ามเนื้อบริเวณทั้งหมดนี้มันลิงก์หากันนะคะ ก็จะเจ็บได้นะคะ ตรงนี้เขาก็จะเป็นเออมาดูตำแหน่งที่หกลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่ ถ้าเป็นราชินีดาบเนี่ยมันหมายถึงว่าช่วงนี้ เออบางคนอาจจะอ่านว่าลำไส้เครียดอ่ะก็ไม่ผิดความเครียดอาจจะทำให้ระบบลำไส้ทำงานผิดปกติเคยได้ยินไหมคะบางคนเครียดมากก็จะเป็นในลักษณะการแสดงออกของร่างกายก็จะเป็นลักษณะบางคนแบบจะถ่ายท้องเยอะมากเลยหรือบางคนก็ไม่ถ่ายไปเลยตรงนี้ก็ถือว่าความเครียดก็มีผลต่อระบบลำไส้เขานะคะตำแหน่งที่เจ็ดตับไตกระเพาะปัสสาวะนะคะจะเห็นว่าได้ Wheel of Fortune Wheel of Fortune เนี่ยถ้าในไพ่สุขภาพเขาเองนะคะเขาเป็นดาวพฤหัสเป็นเรื่องตับ ดังนั้นไปอยู่ตำแหน่งนี้ด้วยนั่นก็คือหมายถึงว่าเจ้าชะตาอาจจะต้องมีการระมัดระวังสุขภาพในเรื่องที่เกี่ยวกับพวกตับ อาจจะล้างพิษตับบ้างหรือแม้แต่การทานอาหารการดื่มน้ำเยอะๆทำยังไงก็ได้ให้ตับทำงานน้อยลงหน่อยนะคะอย่างเช่นอย่าอย่าทานมันมากอย่าให้มีไขมันเกาะตับดื่มน้ำมากๆเอ่อทานอาหารที่กระตุ้นตับให้ตับทำงานดีขึ้นหรือแม้แต่การทาน เอ่ออาหารที่ทำให้ตับตับสามารถผลิตเลือดได้เยอะขึ้นอะไรประมาณนั้นนะคะก็จะเป็นลักษณะนั้นเออทีนี้เราก็มาต่อตะกี้ที่เห็นในนี่เป็นเพราะว่ามีคนโทรเข้ามาครูเลยปัดออกนิดนึงนะคะตำแหน่งที่เก้าจะเป็นระบบ ระบบเออเขาเรียกว่าระบบเจริญพันธุ์ชายหญิงตำแหน่งที่เก้าเขาได้เป็นเก้าถ้วยแสดงว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะแต่ถ้าเกิดเป็นแฮงแมนบางทีในเพศหญิงก็ แปลแค่ว่าแบบมีรอบเดือนนะคะตำแหน่งที่เก้า สามดาบ มันเป็นปัญหาเรื่องน้ำหนักตัวแสดงว่ามีความกลุ้มใจเรื่องปัญหาน้ำหนักตัวหรือหมายถึงเลือดไปเลี้ยงในร่างกายอาจจะแบบว่าอาจจะได้ไม่ค่อยดีอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องระมัดระวังนิดนึงออกกำลังกายเพิ่มขึ้นให้การสูบฉีดโลหิตดีขึ้นหรือแม้แต่เอ่อเป็นในลักษณะตรงที่ เขาเรียกว่าอาจจะ ออกกำลังกายด้วยทานอาหารดีๆด้วยก็จะช่วยให้ร่างกาย เขาเรียกว่ามีการจ่ายเลือดไปได้ทั่วทั้งร่างกายดีขึ้นแต่ตำแหน่งที่สิบนะคะเข่าข้อเท้านิ้วเท้าได้เดอะซันก็แสดงว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรดังนั้นตำแหน่งที่สำคัญจริงๆน่าจะเป็นเรื่องของความเครียดในเรื่องของน้ำหนักตัวซึ่งบางทีมันอาจจะส่งผลในลักษณะของคอเลสเตอรอลที่เยอะใช่ไหมคะและตำแหน่งตำแหน่งไตเอ้ยตำแหน่งตับเขาก็ไม่ดีมันอาจจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับเอ่อไขมันพอกตับก็ได้เป็นเพราะว่าเจ้าตัวเขากังวลนะจุดนี้เจ้าตัวก็บอกว่ากังวลเรื่องเอ่อน้ำหนักตัวจริงๆนั่นแหละแต่ว่าเรื่องตับเนี่ยไม่ทราบ <laughs> อาจจะต้องไปเช็คอะไรประมาณนั้นอันนี้ก็จะเป็นลักษณะการดูคร่าวๆในการดูเรื่องสุขภาพยังไงก็แล้วแต่แนะนำว่า ไปหาคุณหมอเช็คร่างกายดีที่สุดนะคะเอาละค่ะก็ครบแล้วสี่ อี พี สำหรับการอ่านไพ่แบบ Celtic Cross แบบเต็มเซตนะคะแต่โดยปกติแล้วเนี่ยหมอดูโดยทั่วๆไปเขาก็จะเหมือนกับว่าเวลาดูบางทีเราก็จะไม่ได้ดูพื้นดวงบริวารอะไรอย่างนั้นหรอกเราก็จะเข้าเรื่องปัจจุบันเลยว่าเกิดปัญหายังไงแก้ปัญหายังไงดูเหตุการณ์จรว่าในแต่ละเดือนเกิดอะไรขึ้นแล้วก็ดูในเรื่องสุขภาพเป็นในลักษณะแบบนั้นกันนะคะเอาละค่ะก็ถ้าเกิดชอบคลิปแบบนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตาม kratibnoi trendytarot นะคะถ้าใครสนใจจะเรียนดูดวงก็สามารถ สมัครกันเข้ามาได้นะคะแต่ถ้าเกิดท่านใดไม่มั่นใจว่าแบบเอ๊ะเรียนสไตล์แบบนี้เราจะชอบไปไหมหรือเยอะไปไหมสมัครเข้ามาเป็นสมาชิกที่ YouTube ก็ได้เช่นกันนะคะก็จะได้รับได้รับสัปดาห์ละคลิปนะคะห้าสิบบาทจะเป็นในลักษณะของการสอนในเรื่องเกี่ยวกับ ความหมายนิสัยไพ่แล้วก็ตัวอย่างการอ่านสีใบแต่ถ้าเกิดเป็นสามร้อยบาทก็จะเต็มคลิปแบบนี้นะคะก็ท่านใดชอบแบบไหนก็สมัครกันได้นะคะถ้าเกิดชอบแบบเออลองดูรายเดือนก่อนว่าเราชอบหรือเปล่าสมัครเป็นสมาชิกก็ได้หรือถ้าเกิดแบบอยากเรียนเป็นจริงเป็นจังเพื่อตรงที่ว่าใช้ประกอบเป็นรายได้เสริมหรือเป็นรายได้หลักก็มาสมัครเรียนกันได้นะคะสอนเต็มที่ไม่มีกักนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากค่ะสวัสดีค่ะ